มาใช้สบู่ของเจจูนะคะ3สูตรใหม่เนาะ คนไหนที่ได้ใช้แล้วอย่าลืมมารีวิวให้ด้วยนะคะตัวนี้เป็น3สูตรใหม่ของเจจูนะคะตอนนี้มีทั้งหมด7สูตรนะก็จะมีสูตรเก่าที่มีนะคะคือ4สูตรก็คือจะมีกาแฟสตรอเบอรี่พีชแล้วก็กล้วยนะคะคือ4สูตรนั้นขายดีมากก็ละ10 บาททั้งหมดเลยนะคะแล้วแบรนด์เพิ่มมาอีก3สูตรนี่ก็คือมะขามนะคะขมิ้นแล้วก็น้ำนมข้าวนะคะเพิ่มเข้ามา3สูตรใหม่นี่บอกเลยว่ากลิ่นเขาเป็นเอกลักษณ์ทั้ง3ก้อนนี้คือกลิ่นเขาดีมากมะขามเป็นมะขามขมิ้นเป็นขมิ้นนะคะน้ำนมข้าวเป็นน้ำนมข้าวเลยค่ะแล้วผลิตจากสมุนไพรแท้ๆด้วยอัดแน่นด้วยสมุนไพรเลยนะคะบอกเลยว่าดีมากก้อนละ10 บาทเท่านั้นนะคะเปิดบิลตัวแทนนะคะ20 ก้อน140 บาทเท่านั้นจ้าตอนนี้ยังรับตัวแทนอยู่นะคะวันนี้เราจะมาใช้3สูตรนี้นะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ครั้งเดียวนะเราจะเลือกสูตรก่อนนะคะแต่คนไหนที่ได้ใช้แล้วนะคะก็คิดว่าใช้ครบทั้งหมด7สูตรแล้วเนาะอย่าลืมมารีวิวให้ด้วยนะคะว่าเขาดียังไงเนาะ ช่วยในเรื่องของผิวนะคะทั้ง7สูตรนี้คือเขาช่วยเรื่องผิวทั้งหมดเลยบางคนนะคะอาจจะใช้กับผิวหน้าไม่ได้นะคะก็จะไม่แนะนำให้ใช้กับผิวหน้านะคะเนี่ยจะให้ใช้เฉพาะผิวกายเท่านั้นนะคะใช้แต่คอนะคะลงไปเลยนะคะแต่ถ้าสำหรับเน็ตเนาะเป็นคนที่ผิวอยากลง เราก็จะใช้แต่หน้าไปเลยนะคะยัน เท้านะคะ เน็ตใช้ของเจจูมา1 ปีแล้วนะคะที่ได้ใช้สินค้าของเขาบอกเลยว่าดีมากเขาช่วยเรื่องผิวดีจริงๆนะเขาไม่ได้ใช้ตัวเร่งผิวขาวนะคะอันนี้บอกเลยว่าถ้าใครต้องการแบบขาวล้วนๆเลยนะ ก็คือต้องไปหาซื้อยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นเนาะที่เขาเร่งแต่จริงๆเราไม่อยากแนะนำนะคะเพราะว่ามันเวลาเราเลิกใช้แล้วผิวเราก็จะดำไวเหมือนแบบเขาเปิดผิวให้ขาวอะค่ะแต่ตัวนี้คือเป็นสมุนไพรนะคะเขาจะค่อยๆผลัดให้ผิวเราค่อยๆขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะคือเนี้ยใช้ของแบรนด์เจจูมาสินค้าทั้งหมดคือใช้มาเป็นปีๆนะคะบอกเลยว่าผิวเขาดีจริงๆนะคะช่วยเรื่องผิวดีจริงๆวันนี้นะจะมาใช้ตัวมะขามนะคะพอกหน้า เราแกะกันสดๆเลยนะจ๊ะบอกเลยว่า กล้องเขาน่ารักจริงๆราคาน่ารักนะคะทุกคนใช้ได้นะคะก้อนละ10 บาท นี่ น่ารักมากมายเราจะบอกว่าดีจริงๆนะ หอมมะขามนะคะมะขามเป็นมะขามขมิ้นเป็นขมิ้นน้ำนมข้าวเป็นน้ำนมข้าวนะคะ หอมมะขามค่ะเดี๋ยวเราจะมาฟอกกันเลยเนาะ นี่นะคะมาแล้วนะคะน้ำหนึ่งขันนะคะกับสบู่มะขามของเจจูนะคะ ราดไปเลยนะคะ น้ำก็เย็นเย็น น้ำเย็นมากเลยค่ะนี่ขนาดบ่ายแล้วนะ บอกเลยว่าน้องเขาฟองเยอะมากนะคะนี่คือนะคะนี่ฟองน้องนะคะอาจจะมืดๆหน่อยเนาะเพราะว่าเราอยู่ในห้องน้ำนะฟอกเลยค่ะฟอกนี้นะคะ ฟอกไปเลย ฟองเยอะมากถ้ายิ่งได้ใส่กับถุงตีฟองนะคะบอกเลยว่าฟองเยอะไม่ต้องขยี้เยอะไม่ต้องแบบพยายามทำให้แบบน้องฟองเยอะนะคะคือแค่โดนน้ำไปแตะมือถู2-3 ครั้งนะคะฟองขึ้นมาเลยค่ะสายฟองนะคะที่ชอบฟองเยอะๆนะคะแนะนำนะคะสินค้าของแบรนด์เจจูนะคะฟองดีฟองเยอะและทำความสะอาดได้ดีมากค่ะบอกเลยนะอันนี้นะฟอกกับหน้านะคะบอกเลยว่ามันไม่แสบนะคะ บางคนที่ผิวแพ้ง่ายจะไม่แนะนำให้ฟอกกับผิวหน้านะคะเพราะว่า สบู่อาจจะไม่เหมาะกับผิวหน้าคนที่เขาแพ้ง่ายนะคะให้ฟอกเฉพาะผิวกายเท่านั้นเนาะ อันนี้นั้น ใช้สินค้าของแบรนด์เจจูมา1 ปีแล้ว ก็เลยฟอกกับหน้าได้นะคะ ฟองเลยฟองเยอะมาก ฟองดีนะคะ โอเค ผิวนะคะฟอกไปเลยค่ะ นี่นะคะฟองน้องดีมาก อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทาโลชั่นมะพร้าวของแบรนด์เจจูเหมือนกันนะคะ คือหอมมากนะคะ บอกเลยว่าดีซื้อ1แถม1นะคะ ราคา 99 บาท ซื้อโลชั่นแถมสบู่1ก้อนนะคะ ราคาดีมาก เหมาะ นี่นะคะฟองเนาะขัดแบบนี้ไปเลยจ้ะ ใช้ไปเลยนะคะ อย่างน้อยคือ 7-14 วันนะคะ ผิวเขาจะ กระจ่างใสขึ้นเนาะ ถ้าอยากเปิดผิวไวให้ใช้สูตรกาแฟนะคะของแบรนด์เจจูนะ ตัวนั้นเขาช่วยเรื่องผิวนะคะผลัดเซลล์ผิวที่มันเก่าแล้วก็มันตายนะคะ เขาก็จะผลัดออกมาเพราะว่าเขาคือสครับผลัดผิวนะคะ เขาก็จะช่วยเปิดผิวเราก่อนนะ ตัวกาแฟนะคะ แล้วเราก็มาใช้ฟอกเอาตัวอื่นของสินค้าแบรนด์เจจูอะมาฟอกต่อนะคะ เขาก็จะช่วยเข้าไปในผิวเรานะคะ ตอนนี้คือเข้าไปแล้ว นะคะ จะเห็นนะคะว่า มันมีเส้นเลือดนะคะ ตอนนี้คือ แสงจากแสงแดดมันเข้าไปถึงในห้องน้ำนะคะ ไม่ได้เปิดไฟนะ คือบอกเลยว่า ผิวมันใสนะคะ ทุกคนผิวแนทไม่ได้ขาวนะแนทเป็นคนที่เป็นสีผิวแบบประมาณว่าเหลืองอะขาวเหลืองแต่ไม่ขาวออร่าไม่ขาวเปล่งปลั่งนะคะแต่เป็นคนขาวเหลือง มันจะเป็นอะไรที่แบบขาวยากมาก แต่แนทชอบเขาตรงที่เขาทำให้ผิวแนทใสนะทำให้เห็นเส้นเลือดนะคะ คือเห็นเส้นเลือดนะทุกคนเนี่ย ให้ดูนะ นี่นะคะ เป็นเส้นเลือดนะคะ เขาจะเห็นเส้นเลือดเลยนะคะแนทใช้มา1 ปีนะ ออกแดดออกลมเราก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะเรามีโลชั่นมะพร้าวของเจจูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาล้างน้องออกแล้วนะคะ ฟอก นี่นะคะ อยากจะบอกว่ามันใสนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันใสนะทุกคน อันนี้คือล้างน้องออกแล้วนะคะ บอกเลยว่าผิวเขาใสมากนะคะ นี่นะคะ เราให้ดูนะ ยังเห็นเส้นเลือดนะเนี่ย หลังมือเรานะ เห็นเส้นเลือดเลยนะ อยากฝากให้ทุกคนนะคะ มาใช้สบู่ของแบรนด์เจจูดูนะ บอกเลยว่าดีเป็นผลไม้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็สมุนไพรนะคะ ตัว3ตัวใหม่นี้เป็นสมุนไพรนะคะมาฝากด้วยนะคะ 20 ก้อน140 บาทนะคะ สนใจก็คือทักแชทนั้นมาได้เลยนะคะ มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ โอเคนะไปแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย